ให้เข้าใจสรุปง่ายๆเรื่องของกฐิน สรุปง่ายๆนะคะ ใครที่ลงยอดกฐินอย่าไปว่าเขาเลยเขาภูมิใจนะอาจารย์นะอาจารย์รัตนานักภูนะคะแล้วก็ท่านอื่นๆเขาภูมิใจที่เขาอยากจะลงยอดกฐินก็ให้เขาลงไปก็คือหนึ่งมีผู้ภูมิใจอยากอวด นะคะแต่นั่นก็เป็นความอิ่มใจของเขาล่ะสอง มีผู้อยากจะเอามาเผื่อแผ่เพื่อนที่อยู่ข้างหลัง พวกที่ชอบเล่นสองตัวสามตัวเห็นตัวเลขอะไรงามๆก็จับเป็นตีเป็นตัวเลขหมดนะคะสาม นะ ก็คือเพื่อที่จะเผยแผ่พระพุทธศาสนาร่วมกันว่าวัดเนี้ยมีเงินเท่านี้มีเงินใช้หนี้แล้วนะประมาณอย่างนั้นเป็นต้น นะคะสี่ ของแม่ตะวันเนี่ยที่จะลงเพราะ เปิดเผยทำบุญแบบเปิดเผย เพื่อให้เจ้าภาพที่ร่วมบุญมากับแม่ตะวันได้รับรู้รับทราบ ว่าเงินของท่านทุกบาททุกสตางค์ทุกสลึงนั้นไปถึงวัดจนมันไปรวมกับยอดของท่านอื่นๆแล้วก็ได้ยอดเท่านี้เขาเรียกว่ากฐินสามัคคี กฐินนี่มันมีสองอย่างนะ คุณครู กฐินก็คือหมายถึงกฐินที่จองด้วยบุคคลท่านเดียวที่เป็นเจ้าภาพอันนี้ไม่เปิดโอกาสให้ใครเลย สมมุติแม่ตะวันจะไปเป็นแม่ตะวันอ่ะถามว่าสมมตินะหรือไม่สมมุติก็ได้ที่ผ่านมาแม่ตะวันจองเป็นเจ้าภาพเนี่ย แม่ตะวันไปบอกเจ้าวาดไว้แล้วฉันจะเป็นเจ้าภาพ ฉันไม่ต้องการให้คนอื่นร่วม ฉันจะถวายเองนั่นคือไม่ใช่กฐินสามัคคี นะคะ แม่ตะวันอาจจะถวายไปแสนสองแสน500,000หรือวัดนั้นแม่ตะวันกำหนดแล้วปีนี้กูทำ3วัดกูจะให้วัดละแสนละแสนละแสนก็ว่าไป แต่กฐินอีกอย่างหนึ่งเขาเรียกว่ากฐินสามัคคีแม่ตะวันเป็นเจ้าภาพหลัก ไปแจ้งไว้แล้วเป็นเจ้าภาพแล้วก็มาบอกต่อนะคะต่อทุกๆคนไว้ นะ ตอนนี้มีโอกาสไลฟ์สดทาง Facebook ก็เลยเปิดอัด TikTok ไว้ด้วยเผื่อเวลาไปพูดมันไม่มีประเด็นพอดีเฟซมันมีประเด็นก็เลยมีโอกาสได้ตอบไปทาง TikTok ให้ TikTok ได้เห็นในช่องของแม่ตะวันด้วยนะคะ สำหรับในโครงการเส้นทางธรรมหรือบ้านทอตะวันของแม่แล้วก็สมาชิกทุกคนจง สบายใจในการทำบุญ มีเงินก็ทำไม่มีก็ไม่ต้องทำมีบาทเดียวก็ทำบาทเดียว กำลังบุญมันอยู่ที่ใจเรานี่ไม่ได้อยู่ที่กำลังทรัพย์ไม่ได้อยู่ที่กำลังของวัตถุ นะคะรายละเอียดมันมีมากมาย นะ ยิ่งเราเปิดเผยมากเท่าไหร่มันยิ่งดีสำหรับผู้ทำให้เราคิดก่อนที่เราจะไปว่าใครให้เราคิดโลกเดี๋ยวนี้มันเปลี่ยนไปนะเปลี่ยนไปเยอะ ไอ้คนที่สมควรว่าก็ไม่ว่า ไอ้สิ่งที่สมควรติงก็ไม่ติง ก็ชอบมาติงไอ้สิ่งที่มันไม่สมควรเนี่ย เพราะอะไร โอ้สมองมันไปเท่ากันหมด กับที่ไม่สมควรว่าไม่เท่ากับฝั่งนั้น ก็เลยเป็นเช่นนั้นไป นะคะ มีโอกาสก็ลองไปสิไปเหยียบประเทศอินเดียสักครั้งไปเหยียบประเทศเนปาลสักครั้งไปเหยียบประเทศศรีลังกาสักครั้ง นะลองไปเหยียบประเทศจีนสักครั้งไปตรงที่เขามีพุทธศาสนา ทั่วโลกทุกวันนี้นับถือศาสนาพุทธนะคะ พุทธก็มีหลายสายไม่ใช่มีสายเดียวเมื่อไหร่ นะบางทีเขามีพุทธสายดำพุทธสายขาวด้วยซ้ำไป รู้ไหมล่ะในรายละเอียดของมันคืออะไร นะ พุทธแบบหินยานพุทธแบบมหายาน พุทธแบบอื่นก็มีเยอะ นะคะพวกตันตระนี่ก็มี นะคะ มันมีเยอะมากเลยพุทธที่แบบไม่น่าดูไม่น่าชมก็มีเห็นไหมพุทธที่ เปิดร้านอาหารแล้วเอาภาพของ เมียของพระพุทธเจ้าไปนั่งเกาะอยู่บน ตักของพระพุทธเจ้าอันนั้นก็พุทธเป็นพุทธตันตระนะคะ พวกเรายังขาดความรู้อีกเยอะเลย เรารู้แต่พุทธหินยาน ส่วนใหญ่เพราะว่าประเทศไทยเป็นประเทศที่เป็นพุทธหินยานหินยานแปลว่าภาชนะอันเล็กพาหะอันเล็กไม่ใช่ภาชนะนะคะ คือเครื่องที่จะนำทางอะค่ะ นะคะถ้าเปรียบเรือก็เป็นเรือลำเล็ก เป็นยานพาหนะ นะ มหายานก็คือยานขนาดใหญ่ เขาก็จะดึงคนจำนวนมากแต่ศาสนาพุทธหินยานก็สอนว่าเอาตัวเองให้รอดก่อนแล้วค่อยไปสอนผู้อื่น มหายานบอกใครก็ได้ไปพร้อมๆกันกับฉันเนี่ยดึงไปพร้อมๆกันเนี่ยเราขาดความรู้แต่ เราไม่ต้องไปรู้มากก็ได้ในเรื่องของปริยัติปริยัติแปลว่าข้อหนังสืออะค่ะ อักษรน่ะ ลงมือปฏิบัติเลยแล้วจะรู้มากกว่านั้นอีก นะคะเคยมีคนที่รู้ในเรื่องของปริยัติแล้วมาโต้กับปฏิบัติเขาพวกปฏิบัติเขาไม่เถียงอ่ะ เสียเวลา เถียงไปมันก็ไม่ชนะไอ้พวกนั้นหรอกเพราะอะไรถึงไม่ชนะ เพราะเขาอธิบายในเรื่องปฏิบัติไปมันก็บอกไม่เชื่อ กูไม่เชื่อ มันจะเชื่อได้ยังไงเหมือนคนที่ไม่เคยเห็นผีแล้วมันบอกว่าไม่มีผีอ่ะ แต่มันลืมคิดว่าถ้าไม่มีผีแล้วทำไมมีคนตาย ก็จิตวิญญาณมันไม่ตาย มันก็ไปเชื่อไอ้พวกดับแล้วศูนย์นั่นแหละ ไหม ดับแล้วศูนย์หายไปเลยว่างเปล่า เป็นสุญญตรานะ พูดไปก็เยอะเนาะเรื่องนี้ ปวดหัวกับ <laughs> ปวดหัวกับไอ้คนที่มันไม่รู้แต่ว่าแสดงตนว่ารู้เนี่ยปวดหัว นะคะ ก็แม่ตะวันเคยเล่าให้กลุ่มคณะน้องๆลูกศิษย์แม่ตะวันฟังเสมอเพราะว่าพ่อแม่ครูบาอาจารย์หลวงพ่อสนั่นปรกโมสอนแม่ตะวันเวลาแม่ตะวันมีคำถาม ในเรื่องของจริตพระเนี่ย หลวงพ่อตั้งให้ฟังว่ามีพระอรหันต์อยู่สองรูป ออกธุดงค์ด้วยกัน องค์กและองค์ขอ เดินไปในป่าด้วยกัน นะไปเจอช้างอยู่สองเชือก ไอ้หนึ่งเชือกแต่พระน่ะสองรูป รูปที่หนึ่งพูดว่า พอดีช้างตัวนั้นน่ะผอม ท่านบอกโอ้โหน่าสงสารจังช้างตัวนี้ น่าสงสารมากเลยเนาะเจ้าช้างเอ้ย พอไม่มีหญ้าจะกินเลยถ้ามีคนเอาไปเลี้ยงน่ะโครงการความเป็นอยู่คงดีกว่านี้เนาะ พระองค์ที่หนึ่ง พระอรหันต์ พระอรหันต์องค์ที่สองบอกว่า ช้างเอ้ย ชีวิตของเองนี่ทำไมถึงอิสระเสรีอย่างนี้เว้ยดีจังเลยหากินไปนะ ชีวิตเป็นอิสระแล้ว เปล่า พระอรหันตรูป ทั้งสองรูปนี้ไม่ได้หันมาแว้งกันเลยว่าอ้าวทำไมท่านพูดอย่างนั้นไม่ เห็นไหมคะ นี่คือหลวงพ่อหนันสอนแม่ตะวัน ท่านไม่ได้แย้งกันเลยเพราะอะไรเพราะจริตจริตแปลว่าอะไรแปลว่านิสัยและสันดานของแต่ละบุคคลนั้นมันต่างกัน มุมมองมันก็เลยต่างกัน แต่ในขณะที่มุมมองต่างกันถ้าพื้นฐานศีลเสมอกันแล้วนั้นไซ ไม่มีเหตุอะไรเลย ไม่มีเหตุรุนแรง มีแต่จะดึงเรื่องนั้นกลับเข้ามาพิจารณา นะคะ ดึงเข้ามาพิจารณา โอ้ มันเป็นอย่างนี้ก็จริงนะ แม่ตะวันก็เอาทั้งสองอรหันตรูปทั้งสองรูปนั้น มาใส่ นะคะอรหันต์พระอรหันต์ทั้งสององค์มาใส่ในใจว่าองค์แรกนั้น ท่านมีเมตตาสูงมาก ความมีเมตตาของท่านพื้นฐานจิตของท่านเมตตาสูงจึงอยากให้มีคนคอยดูแล นะคะเพราะท่านอบอุ่น นะถ้าช้างตัวนี้เป็นคนคอยดูแลท่านมองโลกในแง่ดีมาก แต่คนดูแลก็ใช่ว่าจะดีถ้าเกิดเจอคนดูแลที่มันไม่ดีเห็นไหมที่เขาทรมานช้างจนได้ไม่ตามกลับประเทศไทยหรือแม้แต่ในประเทศไทยเองก็ทำให้ช้างนั้น พิกลพิการก็เยอะแยะไป ถ้าเรามองอีกมุม ตามพระอรหันต์องค์ที่สองชีวิตเองเป็นอิสระนะดีแล้วหากินไปเถอะ อดมื้อกินมื้อชีวิตก็ยังเป็นอิสระไม่มีใครมาลงโทษลงทัณฑ์เห็นไหมคะ ธรรมะทั้งสิ้นเลย เพราะฉะนั้นเมื่อเราไม่รู้อะไร ก็จงถามผู้รู้ และจงคบนักปราชญ์ และจงอยู่อย่างนักปราชญ์ อย่าอยู่อย่างผู้ขาดปัญญาและหลงงมงาย นะคะในทุกๆเรื่องแม่ตะวันฝากไว้ เพราะทุกวันนี้ ครูอาจารย์ในเรื่องของสมาธิศีลปัญญานี่เยอะเหลือเกินเยอะมากๆไม่ว่าจะเป็น TikTok ไม่ว่าจะเป็นเยอะทุกช่องของไอที นะคะให้เอาโลกธรรมแปดเข้ามาตรวจบ่อยๆตรวจในตัวเอง เหมือนแม่ตะวันพูดไปครั้งก่อน ภิกษุแปลว่าผู้ขอเงี้ยภิกษุก็ต้องดูตัวเองคฤหัสถ์สี่มีอำนาจหน้าที่อะไรบ้างแม่ตะวันไปลงใน TikTok มีโอกาสก็ไปดู แล้วคนดูถ้าเราจะร่วมกันเผยแผ่ศาสนาให้มันอยู่นานใน TikTok ก็ช่วยกดหัวใจ คำว่ากดหัวใจแม่ตะวันไม่ได้เงินหรอกค่ะนี่ที่นี่ก็ไม่ได้เงินเนี่ยคนดูเป็นล้านก็ไม่ได้เงิน เพราะว่าสมัครไม่เป็นสมัครเข้าไปแล้วมันก็ยังบอกว่าไม่ผ่านไม่ผ่าน